สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้นะครับผมกับมีเมนูนะครับ บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้นะครับ มีเมนูดีๆมันแนะนำนะครับ นี่ครับซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะครับ นี่กระดูกอ่อน เนี่ยครับ นี่ครับซี่โครงหมูของเรานะครับ เราจะมาต้มยำ ซี่โครงหมูต้มยำน้ำใสนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับอันนี้จะเป็น ซี่โครงหมูนะครับผมสับมาแล้วนะครับ นี้จะเป็นมะขามเปียกนะครับพริกผมจะตบตบตบใส่แต่งหน้านะครับ มะนาวครับ อันนี้จะเป็นกะเพราครับ อันนี้จะเป็นหอมนะครับ ตกแต่งหน้านะครับอันนี้จะมีหอมป้อมนะครับกับหอมบัวนะครับ รากผักชีครับกระเทียมครับหอมแดงตะไคร้นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็ผงชูรสน้ำปลา รสดีแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า วิธีการต้มของเราจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ดูจบทำเป็นแน่นอนครับนี่นะครับก่อนอื่นแล้วก็ติดไฟ ตั้งน้ำตั้งหม้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปก่อนครับ ตะไคร้รากผักชีหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับ จากนั้นเราจะใส่กระดูกหมูลงไปต้มเคี่ยวเลยนะครับ นี่ครับรอให้มันเดือดสักครู่ครับ นี่นะครับจากนั้นเราจะช้อนฟองออกนะครับ นี่ครับฟองตัวนี้นะครับที่ทำให้มันคาวๆนะครับเราจะช้อนมันออกเลย ช้อนออกให้มันได้เยอะๆเลยนะครับ ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ หลังจากที่เราช้อนฟองเสร็จนะครับเราจะใส่มะขามเปียกลงไปครับ นี่ครับกระดูกหมูผมก็ตุ๋นนาทีแล้วผมจะใส่รสดีหมูลงไปครับ ตามไปด้วยผงชูรสครับ น้ำปลาครับ ผมใส่ไปที่หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวไม่พอยังไงค่อยเติมเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะใส่พริกตบของผมลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวนะครับเพิ่มเข้าไปอีกนะครับบีบสดๆอย่างนี้เลย เพื่อเพิ่มความ เปรี้ยวนะครับเผ็ดเค็มเปรี้ยวนะครับ นี่ครับผมใส่มะนาวไปที่สามซี่นะครับ หรือหนึ่งลูกเลยนะครับแล้วนะครับผมจะใส่กะเพราลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเติมปลาเสร็จเราชิมรสดูอีกทีครับ อ่ารสชาติของผมก็ได้เป็นที่ต้องการของผมแล้วนะครับผมจะใส่ หอมลงไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับปิดแก๊สได้เลย นี่ครับ <coughs> ต้มยำซี่โครงหมูน้ำใสแซ่บๆติดจี๊ดจ๊าดเลยครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับ นี่นะครับพี่น้องหลังจากที่เราต้มเสร็จนะครับวันนี้ผมก็มีข้าวเหนียวมากินน้ำเนาะ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆครับ มี น้ำใสกระดูกหมูข้นๆแซ่บๆนะครับ มาพี่น้อง นี่ครับ ไปครับ อืม เผ็ดๆสมๆเข้มนะครับสามรส ดีครับ นี่ครับนะพี่น้องแซ่บๆนมกัน อืม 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 กระดูกอ่อนๆ อืม กึดกึด อืม ครับ สดสมุนไพรนะครับ หอมแดงนะครับกระเทียม อืม อืม น้ำรองคอ นี่นะครับพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ต้มยำซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะครับ ต้มยำน้ำใสนะครับ บัก บักพริก สดๆน้ำบักนาวสดๆนะครับหอมๆเลยเนาะพี่น้องแซ่บๆนะครับ นี่ บรรยากาศหนาวๆเข้ากันเข้ากันนะครับ ถ้าพี่น้องอยากกินเมนูนี้ก็ทำตามวิธีผมก็ได้กินเลยคือกันนะครับ ง่ายๆแซ่บๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกับผมไปใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ